สวัสดีครับวันนี้ผมมีรถมานำเสนอ1คันนะครับเป็นรถ SUV 7 ที่นั่งนะครับ Mitsubishi Pajero นะฮะ 2.4 นะครับ 2.4 ขับ 4 ด้วยนะครับตัวนี้เป็นปี 15.16 นะครับรถมือเดียวป้ายแดงนะฮะวิ่ง 150,000 กิโลนะฮะรถสวยๆเลยนะครับตัวนี้มีล้อ 20 มาให้นะครับแล้วก็ยางใหม่ 4 เส้นนะครับช่วงล่างก็มีโช้ค Profender มาให้แล้วนะครับตัวนี้รถโอเคมากๆเลยนะครับรถเดิมๆนะฮะเดิมๆเก็บสีมาให้เรียบร้อยคำว่าเดิมของผมก็คือไม่มีชนนะครับซอกเซิร์กเดิมคันหน้าเดิมรถเพิ่งได้เข้ามานะครับยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้ความสะอาดอะไรนะฮะคือสวยๆคันนี้ใครหาแบบเกียร์ออโต้นะครับเกียร์ออโต้ขับสีอยู่ก็โอเคเลยนะฮะตัวนี้มีอย่างที่บอกมีล้อแม็กมาให้แล้วรถโอเครถมือเดียวป้ายแดงนะครับออโต้ขับ4ใครหารถ7ที่นั่ง SUV สภาพเนี้ยบๆแล้วก็ราคาประมาณ 699,000 บาทลองมาชมคันนี้เลยนะครับตัวนี้นะฮะรถสวยมากๆเลยนะฮะภายในสีดำนะครับเปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัยได้นะฮะเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันดีกว่านะครับตัวนี้รถโอเคนะฮะ 699,000 บาทตัวนี้ลูกค้าดีประวัติดีก็ฟรีดาวกันไปเลยนะครับมาเปิดห้องเครื่องเลยดีกว่านี่ครับห้องเครื่องนะครับน็อตไม่มีรอยถอดไม่มีรอยขยับนะครับทุกอย่างจะเดิมๆหมดเลยนะฮะภายใต้ห้องเครื่องเดิมๆเลยนะครับทุกอย่างเดิมคันหน้าเดิม เครื่องเดิมหมดเลยนะครับโอเคมันเดิมไม่ต้องไปคุยอะไรมากนะครับไปดูข้างในกันต่อดีกว่านะครับภายในสีดำนะครับเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับตัวนี้พวงมาลัย multifunction นะครับแล้วก็ปรับเกียร์ที่พวงมาลัยได้นะฮะเนี่ยนี้เรียกไมล์นะฮะ150,000 กิโลไมล์แท้ 100% รถมือเดียวป้ายแดงตัวนี้นะครับเป็นระบบขับสี่นะฮะบิดๆเอาเลยนะครับแล้วก็ภายในก็โอเคมีเบาะตรงนี้นิดนึงเดี๋ยวเก็บงานให้ไม่ใช่ปัญหาไม่ใช่เรื่องใหญ่มีจอกลางด้วยนะครับมาดูข้างหลังกันดีกว่านะครับ book service กุญแจสำรองครบเลยนะครับมีจอกลางแล้วนะครับภายในสวยๆนะครับผ้าราคาสวยๆเบาะเบิกก็ไม่ช้ำนะครับภายในโอเคมากมาดูฝาท้ายกันบ้างดีกว่านะครับฝาท้ายก็เดิมๆนะครับน็อตไม่มีรอยถอดไม่มีรอยขยับเลยนะครับ นี่ใครชอบ Mitsubishi Pajero อยู่ลองมาชมนะครับ7ที่นั่งหาเกียร์ออโต้ขับ4ลองมาชมคันนี้เลยนะครับสภาพโอเค 699,000 บาทนะครับลูกค้าดีประวัติดีก็ฟรีดาวน์ไปเลยนะฮะหรือว่าใครมีคันเก่าก็รับ turn ด้วยนะครับหรือว่าใครอยากขายรถก็รับซื้อด้วยนะฮะรับซื้อรับ turn ที่เดียวจบเลยนะฮะ168 CARS มีแต่รถที่สวยนะครับสำหรับคันนี้โอเคมากๆนะครับโอเค
เต็นท์168 ค่ะ มีแต่รถสวยๆ มีรถให้เลือกมากกว่า 70 คัน เต็นท์ตั้งอยู่ถนนกาญจนาภิเษกบางบัวทอง อยู่ตลาดธนบัตรชัย 3 ทางเข้าประตู 5 จัดไฟแนนซ์ง่าย ผ่านไว รับประกันรถทุกคัน ไม่ชนหนัก ไม่จมน้ำ สนใจติดต่อเบอร์โทร 081 753 7356 หรือว่าสแกน QR Code หน้าจอนี้ได้เลยค่ะ